นี่ต่อไปนะครับว่าด้วยมัคคสูตรว่า จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่รู้ยิ่งไม่กำหนดรู้มัคคะ เนี่ยนะครับลบหลู่คุณคนอื่นเนี่ยนะ ไม่ยังจิตให้คลายกำหนัดในมัคคะนั้นยังละมัคคะนั้นไม่ได้เด็ดขาดเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนภิกษุรู้ยิ่งกำหนดรู้มัคคะยังจิตให้คลายกำหนัดในมัคคะนั้นละมัคคะนั้นได้เด็ดขาดเป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์นะครับ นะถ้าหากว่าละไอ้จิตที่คิดลบหลู่คนอื่นเนี่ยนะโดยเฉพาะโทสะที่เป็นเหตุให้ดูหมิ่นคนอื่นลบหลู่คนอื่นหรือที่เรียกว่าเห็นอะไรก็นึกตำหนิไปหมดเลยเนี่ยนะครับเพ่งโทษโพลธนาคนอื่นเนี่ยนะใครทำอะไรไม่มีดีสักชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ในพระอุชฌานสัญญีนะสมัยพุทธกาลนะก็มีใช่ไหมครับเที่ยวเพ่งโทษโพลธนาคนอื่นไปหมดนะถ้าเขาเอาของมาทำบุญเยอะๆก็ตำหนิอีกอ่ะโอ้ยมาทิ้งมาขว้างที่บ้านมีมากนักหรือไงเป็นต้นเนี่ยนะถ้าเขาทำน้อยก็ตำหนิอีกนะเรียกว่าเขาสรรเสริญแต่ญาติเขาอย่างเดียวนะ แต่ที่จริงแล้วก็ญาติเขาก็ไม่ได้มีตัวตนอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าคนมันชอบเพ่งโทษโพลธนาคนอื่นเท่านั้นเอง นะเพราะต้องทำปริญญาในมัคคะนั้นอย่างที่ว่าไป แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสเป็น คาถาประพันธ์ว่า ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลายรู้ชัดด้วยดีซึ่งมัคคะอันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้ลบหลู่ไปสู่ทุคติแล้วละได้ ครั้นละได้แล้วย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆเนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แหละ นะครับนึกไปดูหมิ่นใครในเวลาใกล้ตายนี้ก็ลำบาก นะมีอุบาสกคนหนึ่งสมัยก่อนนะครับสาธยายอาการ32อยู่หลายปีด้วยกัน แต่เนื่องจากตัวเองเนี่ยเจริญกรรมฐานที่ไม่เหมาะกับจริต ไม่เหมาะกับอัธยาศัย สาธยายมากๆเข้านานๆเข้าปีติปราโมทย์อะไรไม่เคยเกิดเลย ก็ใกล้จะตายนี่เกิดวิปฏิสารขึ้นมาเอ๊ะศาสนานี้ไม่เป็นนิยานิกธรรมแน่นอนนะครับนึกหมิ่นศาสนาขึ้นมาในขณะนั้นตายแล้วไปเกิดเป็นจระเข้นะครับตัวใหญ่มากเลยนะเพราะวิปฏิสารก่อนตายเนี่ยนะครับลำบากนะไอ้จิตที่นึกดูหมิ่นเนี่ยนะครับมันเกิดเมื่อไหร่มันอันตรายเมื่อนั้นนะครับ นะถ้าไปนึกดูหมิ่นแม้กระทั่งผู้มีพระคุณเป็นต้นมันก็นำมาซึ่งบาปชนิดอื่นๆอีกมากมายเพราะอันนี้มันโทสะนะครับกิเลสสายโทสะเนี่ยนะครับ